นานทีออกกำลังกายค่ะเพื่อนๆ เป็นลมค่ะทุกคน นานๆทีออกกำลังกายค่ะ เก็บกวาดค่ะ มะม่วงพันฉัน มะม่วงพันฉัน พี่น้องเห็นตั๊กแตนยองโยวะ พี่น้องคะ เป็นลมจ้ะพี่น้อง เป็นลมไข่น้อยค่ะพี่น้องคะ สั่งจากออนไลน์นะคะเนี่ย มะม่วงเนี่ย กำลังแตกรวงค่ะ เหนื่อยจังเลยค่ะทุกคน อะไรจะปานนั้น เหนื่อยจังเลย เหนื่อยมากค่ะ เหนื่อยมาก เหนื่อยมาก เป็นลมเฉยอ่ะ เป็นลมเฉยค่ะทุกคน เป็นลมเฉยเลย ย้อนอันนี้แหละพี่น้องนี่ ย้อนหญ้านี่แหละค่ะพี่น้องคะวันนี้ ดูค่ะทุกคนค่ะร้อนมาก อันนี้ใบแมงลักนะคะ โหระพาเรา โอ้ยเหนื่อยค่ะ แล้วก็ปลูกผักหลายอย่างนะคะทุกคน อันนี้กำลังเป็นต้นกล้าอยู่เลยนะคะทุกคนค่ะ เพาะต้นกล้าอยู่ เราเพาะต้นกล้าอยู่นะคะ ตรงนี้ยังไม่มีงบประมาณนะคะ ห้องน้ำทำได้แค่นี้ค่ะทุกคน อันนี้ก็ต้นมะนาวเราค่ะ โตแล้วนะคะ ตอนไหนจะออกลูกคะเนี่ย ไงต้นกล้าของเรานะคะ เดี๋ยวก็ได้กินแล้วนะคะ เรากำลังเพาะ ขยาย แขกดำค่ะ แขกดำนะคะ แขกดำค่ะ แขกดำนะคะ แขกดำนะคะ นี่ก็โหระพาเรา โอ้ย อันนี้เจอไม่ได้เลยนะคะทุกคน เจอไม่ได้เลยค่ะ หอมเนี่ย นะคะ ผักกระแยงห้าวพี่น้อง ผักกระแยงห้าวนะคะ แล้วตีใหญ่ไม่ใส่มาหนึ่งนะคะ เจอแดดก็เป็นประมาณนี้แหละค่ะ อันนี้ใบมะกรูดนะคะ ใบบักกูดเท่าค่ะพี่น้อง เก็บค่าต้นค่ะ เวลาเฮ็ดกับข้าวนะคะ ก็ผักสวนครัวที่เราปลูกไว้นะคะ ตอนนี้ก็ ที่ขาดมากที่สุดนะคะ ตอนนี้ก็ปลูกไม่เกิดนะคะ เป็นอะไรที่เวลามันหมดก็หมดจริงๆนะคะ ตะไคร้ค่ะทุกคน อันนี้ใบโหระพานะคะ โอ้ยค่ะ ฮ้อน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 นะคะ พี่น้องค่ะ จากเบื้องต้นบักซีดาข่อยกิมจูข่อยคือเป็นแนวนี้ ข่อยสิแต่งกิ่งใหม่ละพี่น้องค่ะ มันเอียงไปจั่งซี้ค่ะพี่น้อง ต้นขนุนเรานะคะ ขนุนมะยมสูงแล้วค่ะ อันนี้กำลังย้ายพื้นที่นะคะ ใบย่านางนะคะ ไว้แกงหน่อไม้นะคะ ใบย่านางเรา โอเคนะคะเพื่อนๆ วันนี้ก็เหนื่อยตรงนี้แหละค่ะ เอาหญ้านะคะ บริเวณบ้านค่ะ เพื่อปลูกของไว้กินนะคะทุกคน โอเคนะคะ บ๊ายบาย เจอกันไลฟ์สดหน้า คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ